สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พวกเราทีม C จะพามาพบกับกิจกรรม Kow Spacial Thank นะคะ เป็นกิจกรรมขอบคุณลูกค้าถึงบ้านดูแลกันถึงที่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราได้พาลูกค้ามาชมภาพยนตร์ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขารังสิตนะคะ พาลูกค้ามาชมภาพยนตร์เรื่อง Transformer ค่ะตื่นเต้นมาก ๆ เลย นี่นะคะ ลูกค้าก็happy แล้วก็มีความสุขมาก ๆ เลยนะคะ มาถึงก็ถ่ายรูปเช็คอินนะคะ ซื้อป๊อปคอร์นซื้อเครื่องดื่มสำหรับไปรับประทานในโรงภาพยนตร์อย่างเพลิดเพลินแล้วก็มีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ฟ้านะคะ ได้รับเกียรติจากลูกค้าพี่สมนึกสิงห์รื่นรมนะคะ ที่ออกรถกับฟ้าไปในรุ่น All New Isuzu Mu X ตัวท็อปสุดสีน้ำเงินใหม่บูกาเซียไมก้าค่ะ นี่เลยวันนี้นะคะ ลูกค้าก็เดินทางมาโดยรถ All New Isuzu Mu X ที่ออกกับเราไปนั่นเองแล้วก็พาครอบครัวเดินทางมาด้วยนะคะ เห็นไหมรถ PPV ใช้งานได้จริงนี่รถของลูกค้าสวยมากเลย แล้วก็เรามาเช็คอินกันต่อที่ร้านอาหารบ่อเงินนะคะ พาลูกค้ารับประทานอาหารกลางวันต่อกันเลยจ้า entertain เสร็จแล้วก็มาอิ่มท้องกันต่อเลยค่ะสำหรับมื้อกลางวันในวันนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลย เราพาลูกค้ามารับประทานอาหารต่อดูแลลูกค้าต่อนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ประทับใจมากที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นั้นนะคะ ลูกค้ามีความสุขแล้วก็ประทับใจพวกเรามากนะคะ พวกเราก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ดูแลค่ะ หวังว่าจะมีโอกาสได้ดูแลในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ